ฉันจะบอกคุณใน สิบ วินาที ว่าใบมีดโกนหนวดแบบไหนที่คุณไม่ควรเลือก ใบมีดโกนหนวดจาก ยี่สิบ ปีก่อน ใบมีดโกนหนวดจาก สิบ ปีก่อน ใบมีดโกนหนวดปัจจุบัน ใบมีดโกนหนวดที่ฉันคิดว่าจะไม่มีวันสามารถใช้ได้ตลอดชีวิต ในที่สุดก็มีโปรโมชั่นวันนี้ นี่คือใบมีดโกนหนวดที่เรียกว่าเครื่องเก็บเศษหนวด ปืนเหล็กเล็กสำหรับโกนหนวด ให้คุณได้สัมผัสกับความคุ้มค่าสูงสุด แต่มีผู้ชายที่มีภรรยามากมายไม่รู้ว่า มีสี่ใบมีดโกนหนวดที่ควรซื้อและสี่ใบที่ไม่ควรซื้อ ข้อแรก อย่าซื้อแบบมือถือที่ง่ายต่อการขูดผิว เลือกแบบที่เริ่มด้วยปุ่มเดียวและโกนได้อย่างรวดเร็ว ข้อที่สอง อย่าซื้อแบบที่มีพลังงานน้อย ที่ทิ้งจุดด่างดำเล็กๆหลังการโกน ซื้อแบบที่มีมอเตอร์กำลังสูงสุดที่ให้คุณโกนได้อย่างเรียบเนียนและมีพลัง ความรู้สึกเหมือนกำลังเคลียร์เศษผมออกไปทีละมากๆนั้นสุดยอดจริง ข้อที่สาม อย่าซื้อแบบที่มีรูปทรงเก่าและเก็บฝุ่นได้ง่าย เลือกแบบที่สามารถทิ้งลงน้ำแล้วทำความสะอาดเองได้ ข้อสุดท้าย อย่าซื้อแบบที่หนักและไม่สะดวกในการพกพา เลือกแบบที่เล็กเท่าหูฟัง สะดวกพกพาไปทุกที่ไม่ว่าจะเป็นการเดินทางหรือทำธุระ นี่คือใบมีดโกนหนวดที่ทำขึ้นด้วยฝีมือเยอรมันที่สมบูรณ์แบบ มันใช้ใบมีดที่ผลิตจากเพชรมานำเข้า มอเตอร์ที่มีกำลังสูง ไม่ว่าคุณจะมีเศษหนวดที่แข็งแรง หรือหนวดอ่อนโยน เพียงแค่โกนเบาๆก็สามารถกำจัดได้หมดสิ้น ผู้ชายที่หนวดยาวเร็ว ด้วยมัน พวกเขามีหน้าที่สะอาดยิ่งกว่าภรรยา มาพร้อมด้วยการออกแบบตาข่ายคู่ที่ยืดหยุ่น พอดีกับใบหน้าโดยไม่ทำร้ายผิว ความรู้สึกระหว่างการโกนหนวดที่สบาย ไม่มีความรู้สึกหยิกหรือดึง คุณสามารถโกนได้ตามที่ต้องการ สิ่งสำคัญคือวันนี้โรงงานมีแคมเปญโปรโมชั่นใหญ่ คุณสามารถนำมันกลับบ้านได้ เพื่อนๆที่ชอบ คลิกลิงก์ด้านล่างเพื่อสั่งซื้อ